อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่สี่จุลวรรคเล่มหนึ่งว่าด้วยเสนาสนขันธกะ การที่ห้าสิบคัมภีร์จุลวรรคว่าด้วยเสนาสนขันธกะ การสุดท้ายในจุลวรรคเล่มหนึ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัตโขภะคะวาราชกเห ยถาภิรันตังวิหริตวา เยนะเวสาลีเตนะจาริกังปกามิอนุปุเพนะ จาริกันจระมาโน เยนะเวสาลีตถวสริตตระสุทังภควาเวสาริยังวิหรติมหาวะเน กุตาคารสารายันติณ บัดนี้อาตมภาพจะได้แสดงคัมภีร์จุลวรรคกันที่ห้าสิบว่าด้วยเสนาสนขันธกะ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ตลอดกาลนาน ตอนบาลี ดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์ตามพระพุทธประสงค์แล้ว ก็เสด็จไปสู่เมืองเวสาลีตามลำดับมันคา แล้วได้ประทับอยู่ในกุตาคารศาลาในป่ามหาวัน เมืองเวสาลี ในคราวนั้นคนทั้งหลายก็ได้ทำการก่อสร้างด้วยความตั้งใจฝ่ายพวกภิกษุที่เอาใจใส่ในการก่อสร้าง ก็ได้รับการบำรุงด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร มีช่างหูกที่ขัดสนคนหนึ่งได้คิดว่าเรื่องที่คนทั้งหลายตั้งใจทำการก่อสร้างนี้คงจะไม่เป็นเรื่องเล็กน้อย เราก็ควรทำการก่อสร้างกับเขาคิดดังนี้แล้ว ก็ไปขยำโคลนด้วยตนเองปั้นให้เป็นอิฐแล้วนำมาก่อเป็นฝา ฝาที่เขาก่อด้วยความไม่ฉลาดก็โค่นพังลงเป็นอย่างนั้นอยู่ถึงสามครั้ง เขาจึงติเตียนว่าพวกใดถวายจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานปัจจัยเภสัชบริขารแก่พวกสมณะสักยบุตรนี้ พวกนั้นก็ได้รับคำสั่งสอนด้วยได้รับการเอาใจใส่ต่อการก่อสร้างด้วยส่วนเราเป็นคนขัดสนไม่มีใครสั่งสอนเรา ไม่มีใครช่วยดูแลการก่อสร้างให้เรา ภิกษุทั้งหลายได้ยินคำติเตียนดังนี้ก็นำกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ช่วยเหลือการก่อสร้างภิกษุผู้ช่วยเหลือการก่อสร้าง จักต้องขวนขวายว่าทำอย่างไรหนอวิหารจึงจักสำเร็จโดยเร็ว ทั้งต้องซ่อมแซมที่เอ่อทั้งต้องซ่อมแซมที่หักพังด้วย ภิกษุต้องช่วยการก่อสร้างอย่างนี้คือครั้งแรกต้องขอภิกษุก่อน ครั้นขอแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้มีกำลังพอ ต้องประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยคำว่า ขอสงฆ์จงฟังขอคำของข้าพเจ้าถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้วสมควรให้ สมควรให้ภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้ช่วยการก่อสร้างวิหาร ให้แก่คฤหบดีผู้มีชื่ออย่างนี้ อันนี้เป็นญัตติ ขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าสงฆ์กำลังให้มีภิกษุ สงฆ์กำลังให้ภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้เป็นผู้ช่วยเหลือการก่อสร้างวิหาร แก่คฤหบดีผู้มีชื่ออย่างนี้การให้ภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้ช่วยเหลือการก่อสร้างวิหารแก่คฤหบดีผู้มีชื่ออย่างนี้สมควรแก่ท่านผู้ใด ขอให้ท่านผู้นั้นนิ่งอยู่ไม่สมควรแก่ท่านผู้ใดขอให้ท่านผู้นั้นพูดขึ้น เป็นนั้นว่าสงฆ์ได้ให้ภิกษุผู้มีชื่ออย่างนี้ เป็นผู้ช่วยเหลือการสร้างวิหารแก่คฤหบดีผู้มีชื่ออย่างนี้แล้ว สงฆ์ก็เห็นชอบด้วยแล้วเพราะฉะนั้นสงฆ์จึงนิ่งอยู่ ข้าพเจ้าขอจำเรื่องนี้ไว้ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่เมืองเวสาลีตามพระพุทธประสงค์แล้วก็เสด็จไปสู่กรุงสาวัตถี ในคราวนั้นพวกภิกษุซึ่งเป็นอันเตวาสิกของพวกภิกษุฉัพพัคคีย์ได้พากันล่วงหน้าไปก่อนพระสงฆ์ ซึ่งมีองค์พระพุทธเจ้าเป็นประธาน ไปหวงสถานที่ไว้หวงสถานที่นอนไว้ว่านี้จะเป็นของอุปัชฌาย์ของพวกเรา นี้จะเป็นของอาจารย์ของพวกเรานี้จะเป็นของพวกเรา เมื่อพระสารีบุตรไปทีหลังพระสงฆ์ก็ไม่ได้ที่นอนก็ได้ไปนั่งอยู่ที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง ในเวลาจวนสว่างสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตื่นขึ้นแต่เช้า ทรงกระแอมไอฝ่ายพระสารีบุตรก็กระแอมไอ ตอบ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถามว่าใครอยู่ที่นั่น กราบทูลว่าข้าพระองค์สารีบุตรเหตุไรสารีบุตรจึงนั่งในที่นั้นพระสารีบุตรจึงกราบทูลเหตุนั้นให้ทรงทราบ ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงถือเรื่องนั้นเป็นต้นเหตุตรัสสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่าได้ยินว่า พวกภิกษุที่เป็นอันเตวาสิกของพวกภิกษุฉัพพัคคีย์ ได้ล่วงหน้าไปก่อนพระสงฆ์ ได้ไปหวงแหนที่อยู่ที่นอนไว้ว่าที่นี้สำหรับอุปัชฌาย์ของพวกเราที่นี้สำหรับอาจารย์ของพวกเราที่นี้สำหรับพวกเรา ดังนี้จริงหรือภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้าจึงทรงติเตียนภิกษุเหล่านั้น แล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าใครสมควรได้อาสนะที่เลิศน้ำที่เลิศอาหารที่เลิศ ภิกษุบางจำพวกก็กราบทูลขึ้นว่าผู้ใดบรรพชามาจากตระกูลกษัตริย์ผู้นั้นสมควรได้อาสนะที่เลิศ สมควรได้น้ำที่เลิศสมควรได้อาหารที่เลิศ ภิกษุบางจำพวกก็กราบทูลว่าผู้ใดบรรพชามาจากตระกูลพราหมณ์ผู้นั้นสมควรแก่อาสนะที่เลิศ สมควรได้น้ำที่เลิศสมควรได้อาหารที่เลิศ บางจำพวกก็กราบทูลว่าผู้ใดบรรพชามาจากตระกูลคฤหบดี ผู้นั้นสมควรได้อาสนะอันเลิศสมควรได้น้ำอันเลิศ สมควรได้อาหารอันเลิศบางจำพวกก็กราบทูลว่าผู้ใดทรงพระสูตร ผู้นั้นสมควรได้อาสนะอันเลิศสมควรได้น้ำอันเลิศ สมควรได้อาหารอันเลิศบางจำพวกก็กราบทูลว่าผู้ใดทรงพระวินัยผู้นั้นสมควรได้อาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศอาหารอันเลิศ บางจำพวกก็กราบทูลว่าผู้ใดได้ปฐมฌานผู้นั้นสมควรได้อาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศอาหารอันเลิศ บางจำพวกก็กราบทูลว่าผู้ใดได้ทุติยฌานผู้นั้น สมควรได้อาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศข้าวอันเลิศ บางจำพวกก็กราบทูลว่าผู้ใดได้ตติยฌานผู้นั้นสมควรได้อาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศข้าวอันเลิศ บางจำพวกก็กราบทูลว่าผู้ใดได้จตุตถฌานผู้นั้นสมควรได้อาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศข้าวอันเลิศ บางจำพวกก็กราบทูลว่าผู้ใดเป็นพระโสดาบันผู้นั้นสมควรได้รับอาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศอาหารอันเลิศ บางจำพวกก็กราบทูลว่าผู้ใดเป็นพระสกทาคามี ผู้นั้นสมควรได้รับอาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศข้าวอันเลิศ บางจำพวกก็กราบทูลว่าผู้ใดเป็นพระอนาคามีผู้นั้นสมควรได้รับอาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศข้าวอันเลิศ บางจำพวกก็กราบทูลว่าผู้ใดเป็นพระอรหันต์ผู้นั้นสมควรได้รับอาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศข้าวอันเลิศ บางจำพวกก็กราบทูลว่าผู้ใดเป็นผู้ได้วิชาสาม ผู้นั้นสมควรได้รับอาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศข้าวอันเลิศ บางจำพวกก็กราบทูลว่าผู้ใดเป็นผู้ได้อภิญญาหกผู้นั้นสมควรได้รับอาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศข้าวอันเลิศดังนี้ ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อก่อนที่ข้างภูเขาหิมพานต์มีต้นไทรใหญ่อยู่ต้นหนึ่งมีสัตว์สามสหายคือนกกระทาหนึ่ง วานรหนึ่งช้างหนึ่งอาศัยอยู่ที่ใต้ต้นไทรใหญ่นั้น สัตว์สามสหายนั้นไม่มีความเคารพยำเกรงกันประพฤติไม่เป็นการที่ถูกใจกัน สัตว์สามสหายจึงคิดกันว่าพวกเราควรจะรู้ว่าใครแก่กว่า แล้วจะได้สักการะเคารพนับถือบูชาผู้นั้นเชื่อฟังผู้นั้น นกกระทากับวานรจึงถามช้างว่านี่แน่สหาย ท่านระลึกเรื่องเก่าอะไรได้บ้างช้างตอบว่าเมื่อเรายังเป็นลูกช้างเล็กๆอยู่เราได้ทำต้นไทรนี้ให้อยู่ในระหว่างขาของเรา เดินข้ามต้นไทรนี้ไป ยอดต้นไทรนี้พอถูกท้องของเราเท่านั้น เราระลึกเรื่องเก่าอันนี้ได้ดี ลำดับนั้นนกกระทากับช้างจึงถามวานรว่า ถ้าระลึกเรื่องเก่าอะไรได้บ้างวานรจึงตอบว่าเมื่อเรายังเป็นลูกวานรน้อยๆอยู่ เราได้นั่งที่พื้นดินกัดกินยอดต้นไทรนี้ เราระลึก เรื่องเก่าอันนี้ได้อยู่ ลำดับนั้นวานรกับช้างจึงถามนกกระทานั้นว่าถ้าระลึกถึงเรื่องเก่าอะไรได้บ้าง นกกระทาจึงตอบว่าในที่โน้นมีต้นไทรใหญ่เราได้กินผลต้นไทรนั้น แล้วมาถ่ายอุจจาระในที่นี้ต้นไทรนี้จึงเกิดขึ้น เพราะเมล็ดไทรที่เราถ่ายอุจจาระออกมานั้นเพราะฉะนั้นเราจึงนับว่าแก่กว่าท่านทั้งสอง ลำดับนั้นวานรกับช้างจึงได้กล่าวขึ้นว่าท่านแก่กว่าข้าพเจ้าทั้งสอง ข้าพเจ้าทั้งสองจักสักการะเคารพนับถือบูชาเชื่อฟังท่าน นกกระทาจึงแนะนำให้วานรกับช้างยึดมั่นอยู่ในศีลห้า ทั้งตนเองก็ยึดมั่นอยู่ในศีลห้าด้วย สัตว์ทั้งสามสหายนั้นต่างก็เคารพยำเกรงกัน ประพฤติเป็นที่ชอบใจกันเวลาตายแล้วก็ได้ขึ้นไปเกิดในโลกสวรรค์ อันนี้แหละภิกษุทั้งหลายเรียกว่าพรหมจรรย์นกกระทา ครั้นตรัสดังนี้แล้วจึงตรัสว่า คนเหล่าใดฉลาดในทางธรรมรู้จักเคารพยำเกรงผู้ที่แก่กว่า คนเหล่านั้นต้องได้รับความสรรเสริญในเวลาตาเห็นอยู่ด้วย ได้ไปสู่สุคติในเวลาตายแล้วด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังเคารพยำเกรงกัน ประพฤติเป็นที่ถูกใจกันพวกเธอที่บวชในพระธรรมวินัย ซึ่งเราแสดงไว้ดีแล้วเช่นนี้ก็ต้องเคารพยำเกรงกัน ต้องประพฤติให้เป็นที่ถูกใจกันการไม่เคารพยำเกรงกันไม่ประพฤติให้เป็นที่ถูกใจกัน เป็นการไม่ดีไม่ทำให้เกิดความเลื่อมใสแก่ผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส ไม่ทำให้เกิดความเลื่อมใสยิ่งขึ้นแก่ผู้ที่เลื่อมใสอยู่แล้วมีแต่ทำไม่ให้เลื่อมใส แก่ผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส ทำให้เสียความเลื่อมใสของผู้ที่เลื่อมใสอยู่แล้วเท่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตการกราบไหว้กันการลุกรับกันการแสดงความนับถือกัน อาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศข้าวอันเลิศตามลำดับแก่อ่อนเราห้ามไม่ให้ภิกษุ หวงห้ามอาสนะของสงฆ์ภิกษุใดหวงห้าม ภิกษุนั้นต้องทุกกฎ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมีบุคคลสิบจำพวก ที่ไม่ควรไหว้คือผู้อุปสมบทก่อนไม่ควรไหว้ผู้อุปสมบททีหลังหนึ่ง อนุปสัมบันหนึ่งผู้แก่กว่าผู้เป็นอธรรมวาทีซึ่งมีสังวาสต่างกันหนึ่ง มาตุคามหนึ่งบัณฑะหนึ่งภิกษุผู้อยู่ปริวาสหนึ่ง ภิกษุผู้ควรแก่การชักเข้าหาโทษเดิมหนึ่ง ภิกษุผู้ควรแก่มานัตหนึ่งภิกษุผู้ประพฤติมานัตหนึ่ง ภิกษุผู้ควรแก่อภานหนึ่งรวมเป็นสิบจำพวกด้วยกัน ผู้ที่ควรไหว้มีอยู่สามจำพวกคือภิกษุผู้อุปสมบทก่อนหนึ่ง ผู้แก่กว่าผู้เป็นธรรมวาที ซึ่งมีลัทธิต่างกันหนึ่ง พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งรวมเป็นสามจำพวกด้วยกันดังนี้ของงดเนื้อความในพระบาลีไว้เพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา ในเนื้อความที่แสดงมาแล้วนี้มีคำกล่าวไว้ในอรรถกถาเป็นบางคำว่าการที่พระสารีบุตรเถระเจ้าได้ไปทีหลังพระสงฆ์ทั้งปวงนั้นโดยเหตุที่ท่านปฏิบัติภิกษุไข้ ช่วยเหลือผู้แก่กว่าความตามนิสัยของท่านเท่านั้น คำว่าอาสนะอันเลิศนั้นหมายถึงที่นั่งสำหรับพระเถระ คำว่าน้ำอันเลิศนั้นหมายน้ำทักษิณาคำว่าน้ำอันเลิศคำว่าข้าวอันเลิศนั้น หมายอาหารที่เขาจะถวายพระเถระเจ้าผู้เป็นใหญ่ในสงฆ์ดังนี้ ตอนฎีกา ในฎีกาว่าน้ำทักขิณานั้นได้แก่น้ำที่เขาน้อมไปเพื่อผลบุญอันเลิศ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงถือว่าผู้ที่บวชมาจากตระกูลสูงหรือผู้มีคุณธรรมสูงเป็นผู้สมควรแก่อาสนะอันเลิศ น้ำอันเลิศข้าวอันเลิศทรงถือว่าผู้แก่กว่าเท่านั้นเป็นผู้สมควร จึงได้ทรงยกเรื่องนกกระทามาแสดงให้ภิกษุทั้งหลายฟังเพื่อให้เข้าใจว่า บัดนี้สารีบุตรผู้เป็นอัครสาวกของเราไม่ได้เสนาสนะได้นั่งอยู่ที่โคนต้นไม้จนตลอดราตรี เพียงแต่ในเวลานี้ พวกเธอยังไม่เคารพยำเกรงกันเมื่อเวลาล่วงไปจักทำอย่างไรดังนี้ คำว่าผู้แก่กว่านั้นมีอยู่สามจำพวกคือผู้แก่กว่าโดยชาติหนึ่งผู้แก่กว่าโดยวัยหนึ่ง ผู้แก่กว่าโดยคุณหนึ่ง ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าคนเหล่าใดฉลาดในทางธรรมคนเหล่านั้นย่อมนอบน้อมผู้แก่กว่านั้น หมายผู้แก่ด้วยคุณความดีหนึ่งผู้แก่ด้วยอายุวัยหนึ่ง ผู้ที่รู้จักเคารพยำเกรงซึ่งผู้ที่แก่กว่าย่อมได้รับความสรรเสริญในเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ เวลาสิ้นชีวิตแล้วก็ได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ดังนี้สิ้นเนื้อความในพระวินัยกันนี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้จบเล่มที่หนึ่งคัมภีร์จุลวรรค มีต่อเล่มที่สองเป็นตอนจบ